สวัสดีครับ วันนี้มาเปิด หน้ากล้องอยู่ที่ องค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ อย่าตกใจนะครับที่มีเครื่องบินไอพ่น ของราชนาวีไทย ก็เขา อบจ.เขาเอา มาประดับไว้ลมค่อนข้างแรงมากครับผม ลมค่อนข้างแรงมากตรงนี้เป็นปากคลอง ของจังหวัดกระบี่นะครับ ปากคลองกระบี่ ท่าเรือท่องเที่ยวจะเข้าไปด้านฝั่งซ้าย ขณะนี้น้ำคาดว่าน้ำกำลังขึ้นครับ ถ้าท่านใดที่อยู่ไกลทะเลก็อาจจะไม่รู้ว่าตรงนี้คือ ประภาคาร เป็นไฟสำหรับนำร่อง เรือเข้าเรือออก ฝั่งฝาก็จะเป็นท่าเรือนะครับที่เห็นอาคารอยู่นั้นคือท่าเรือ ไปเกาะพีพี นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นปากคลองสายไทยฝั่งขวานี้ ขณะนี้น้ำกำลังลงอยู่ ก็จะเห็น พื้นดิน ครับ ทางโน้นก็จะเป็นเรือหลวงจำชื่อไม่ได้แล้ว ทางอบจ.เขาขอบริจาคมาจาก กองทัพเรือ นะครับ เอามาจอดให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว อันนี้ไม่รู้จะได้ขึ้นไหม เดี๋ยวจะพาไปชม บนเรือถ้าสามารถขึ้นได้นะครับ ค่อนข้างแรงมากนะครับวันนี้เดี๋ยวจะพาเดินชมบริเวณนี้สักหน่อยนะ แล้วก็จะเข้าไปดู จุดอื่นๆนะครับ แม่น้ำ ตรงนี้เป็นน้ำปากคลองแล้วก็ช่วงน้ำขึ้นน้ำก็จะขุ่นหน่อยนะครับ ถ้าน้ำใสก็ต้องออกไปข้างนอก เห็นเป็นทิวโน้นเป็นทิวของหมู่เกาะพีพีนะครับ เห็นเป็นทิว เป็นทิวไกลๆอยู่นะครับ นั่งเรือก็ประมาณชั่วโมงกว่าๆบอกว่าเป็นเรือเร็วนะครับ ชั่วโมงกว่าๆถ้าเรือ เรือหางยาวหรือเรือที่ไม่ใช่เรือเร็วเรือโดยสารนี่ก็ เกือบสองชั่วโมงครับ ก็ องค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ก็มีที่ตั้ง ที่ทำการอยู่ ค่อนข้างจะสวยเพราะอยู่ติดทะเล ค่อนข้างสวยงาม ที่เป็นคราบดำๆนี้น่าจะเกิดจากการ จุด ประทัดเป็นขี้ดินปืน ทิ้งคราบไว้เยอะแยะไปหมด โอ้ อบจ.เดี๋ยวนี้ก็มี อาคารเพิ่มขึ้นเยอะแยะ ไม่มาตั้งหลายปี รู้สึกจะมีการปรับปรุง สร้างขึ้นมาเพิ่มเติม บางส่วน ตรงนี้เป็นที่ที่เขาถมป่าชายเลนมานะครับ ในส่วนของอบจ.อ้าวเดี๋ยวเราจะไปดูเรือกันนะครับ คือบริเวณตัวเรือนะครับ ตอนนี้กำลัง หาที่ขออนุญาตเพื่อจะขึ้น ไปบนเรือ เพราะว่ามาด้านหลังแล้วก็บอกว่าต้องขออนุญาตก่อน สามารถขึ้นไปชมได้ แล้วจะดูด้านหน้าว่า เจ้าหน้าที่เขาอยู่ด้านหน้าไหม อีกมุมหนึ่งนะครับ จากอนุสาวรีย์ ตรงนี้เป็นอนุสาวรีย์ของ น่าจะเป็นกรมหลวงชุมพร กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ นะครับ นี่ก็ขึ้นมาถ่าย บนอนุสาวรีย์นะครับ อบจ.กระบี่ได้รับบริจาค ทั้ง เครื่องบินนั่นเป็นไอพ่นเฮลิคอปเตอร์แล้วก็เรือ ก็ได้มาชุดใหญ่ นะครับ ตอนนี้ท่าเรือกระบี่ท่าเรือเกาะพีพีได้ย้ายเข้ามาทางอบจนะครับ ได้ย้ายมาเข้าทางอบจแล้วในอดีตเนี่ยมันจะเข้าทางอาคาร อีกอาคารหนึ่ง ตอนนี้ย้ายมาทางนี้แล้วก็สะดวกดีเหมือนกันผมว่าที่จอดรถจอดรา มันกว้างขวาง และก็เป็นระเบียบตรงโน้นเพราะตรงโน้นมันต้องเดินผ่าน อาคาร ผ่านอาคารแล้วก็เดินไกลมาก ตอนนี้ก็เดินแล้วก็เข้าท่าเรือเลยก็แจ้งให้ ทุกท่าน ทราบด้วย แม้แต่คนกระบี่เองผมเองก็ ไม่ค่อยไม่ค่อยรู้เพราะว่าไม่ค่อยได้เดินทาง มาทางนี้สักเท่าไหร่ทางไปเกาะพีพี ก็แจ้งให้ทราบทุกท่านครับ